สวัสดีครับ นี่คือแล็บนรก EP หนึ่ง ครับกับผมบี้ เดอะสกาครับ มีกระแสครับรางวัลอิกโนเบลที่เขาสามารถเปลี่ยนจากไข่สุกครับ ให้กลับกลายมาเป็นไข่ดิบได้ครับ วันนี้เราจะมาทดลองกันครับว่าเขาทำยังไงกันครับ จากของใช้ของทั่วไปในบ้านครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมีก่อนนะครับ ไข่สุกไข่ดิบครับผมอ่ะเรามาดูว่าไหนสุกอันไหนดิบมันพิสูจน์ยังไงครับ ให้ลองหมุนเลยครับผม อ่าหมุนได้อย่างนี้คือไข่สุกครับผมอ่าหมุนได้อย่างนี้คือไข่สุกนะครับ เนี่ยหมุนแล้วล้มนี่คือไข่ดิบครับผมอ่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้ครับ นี่ไข่ดิบหมุนแล้วล้มนะครับ ไข่ดิบเราก็ลองตอกเลยครับ ปุ้ยอันนี้คือไข่ดิบครับผมนะไข่สุกครับ อ่านี่คือไข่สุก นี่ครับ นี่คือไข่สุกโอเค แล้วไข่สุกอีกใบครับนี่แหละครับ เราจะเปลี่ยนลูกนี้ครับ ให้กลับกลายมาเป็นไข่ดิบครับ ง่ายๆครับ เราก็เอาใส่ในกระบะทดลองของเราครับ นี่ครับ ชามอะไรไม่รู้ครับของแม่ผมครับ <laughs> และขั้นตอนต่อมาครับ นี่ของที่เรามีใช้ คือ โซดาสิงห์ครับผม นะฮะโซดาสิงห์ถามว่าใช้โซดาอย่างอื่นได้หรือเปล่า ได้ครับ แต่ผมชอบโซดาสิงห์เพราะทุกหยดมันซ่าครับ ถามว่าได้สปอนเซอร์ไหมไม่ได้ครับนะฮะใส่ลงไปเลยครับ นะฮะ ทำไมต้องใส่ครับ เพราะว่า มันมันสามารถทำให้ทุกหยดซ่าเนี่ยครับมันจะมาจับที่บริเวณรอบๆของไข่เห็นไหมครับอ่าดูดูง่ายๆครับมันจะจับรอบๆของไข่เนี่ยฟดบอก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 นี่ครับแต่ยังไม่พอครับเราจะทำให้ไข่มันเปลือกบางเราต้องทำการกลัดแคลเซียมของเปลือกไข่ครับผมนี่โดยการใช้ น้ำส้มสายชูครับหนึ่งแก้วป๊อกครับผมน่าใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นครับ นี่ คือซองกันความชื้นครับ หลังจากที่เรากลัด ให้เปลือกไข่มันบางแล้วนะครับเราจะทำให้ไอตัวทำความชื้นนะครับทำงานอย่างเต็มที่ครับผมเราใส่เข้าไปเลยครับสองซองครับผม ทำไมต้องใส่ซองทำความชื้นครับเพราะว่า เม็ดสารฟองกันความชื้นเนี่ยมันจะดึงเอาความชื้นออกจากตัวโปรตีนที่อยู่ในไข่สุกนะครับดึงเราออกมาปฏิกิริยาเนี่ยเขาเรียกว่า reverse osmosis ครับผมเป็นการแลกเปลี่ยนโมเลกุลกันครับ อ่ะพอหลังจากนั้นครับ ขั้นตอนสำคัญโปรตีนมันสุกแล้วมันแข็งแล้วใช่ไหมครับเราให้ทำการย้อนกลับมันครับโดยการทำให้มันเย็นอย่างฉับพลันเราใช้น้ำแข็งแห้งนะครับใส่มันลงไปเลยครับ แล้วทำการคนครับเป็นระยะเวลาสามสิบวินาทีครับผม อ่าคนไปเลยครับโอ้สวยงามมากครับต้องบอกนะครับน้องๆเด็กๆครับอย่าเอาน้ำแข็งแห้งครับมาอมครับมันเป็นอันตรายนะฮะใช้สำหรับทดลองครับ นะแล็บนรกของเราคนได้ครบสามสิบวินาทีครับ แต่ข้างหน้าอยากให้เราทดลองอะไรก็เม้นบอกด้านล่างนะครับผม อ่ะ ครบสามสิบวินาทีแล้วครับ เราก็จะได้ไหมครับโอ้ยไข่ไข่เย็นมากครับ เย็นมากครับเราจะได้ไข่ที่มันเหลวๆแล้วครับแต่ครับตอนนี้ไข่แดงกับไข่ขาวมันยังปนกันอยู่ให้เราทำการครับแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันโดยการใช้แรง จี ในการเหวี่ยงครับเอ่อมีถุงเท้าป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าไม่เป็นไรครับเอาถุงเท้าผมเนี่ยครับนะฮะ ให้ทำการเหวี่ยงมันครับ จับปากถุงเท้าให้แน่นครับแล้วเหวี่ยงครับ เป็นระยะเวลาสามสิบวินาทีครับเราจะแยกไข่แดงครับ กับไข่ขาวออกจากกันไข่ขาวในการเหวี่ยงนี่ไข่ขาวจะออกไปอยู่รอบนอกครับไข่แดงจะอยู่ด้านในครับ อ่ะ เหวี่ยงแรงๆเลยครับด้วยแรงจีอุ้ยอุ้ยฟัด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 สามสิบวินาทีแล้วครับ นี่เราได้มาแล้วครับ ไข่ อ่านี่ครับเรามาลองดูครับ ลองหมุนดูเลยครับถ้ามันหมุนได้แสดงว่ามันสุกแต่ถ้ามันล้มแสดงว่ามันดิบ <coughs> ล้มครับเฮ้ยเป็นสัญญาณดีครับผมอ่ะ ล้มครับ ลองตอกเลยครับผม ว้าวเป็นไข่ดิบครับผมนั่นแหละครับ ก็ของใช้เราก็หาสามารถหาได้ตามบ้านง่ายๆครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปใหม่มาทุกวันอังคารและวันศุกร์ครับผมสำหรับวันนี้แล็บนรกขอลาไปก่อนสวัสดีครับและที่สำคัญอย่าเชื่อถ้าคุณไม่ได้ลองทำเองไปแล้วครับผม
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ อย่า